สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอโชคดีครับบอสซาลาห์ and คล็อปป์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยอดแข้งชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลโพสต์ภาพพร้อมข้อความสุดซึ้งผ่านไอจีเพื่อเป็นการอำลาเจอร์เก้น คล็อปป์หลังบอสวางมือจากการทำงานในถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าหงส์แดงลิเวอร์พูลแสดงความรู้สึกผ่านสื่อสังคมออนไลน์หลังเจอร์เก้น คล็อปป์อำลาการทำหน้าที่กุมบังเหียนสโมสรอย่างเป็นทางการเมื่อจบฤดูกาล 2023 กุนซือชาวเยอรมันคุมทัพเดอะเรดเป็นเกมสุดท้ายในแมตช์ชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรส 2-0 ที่สนามแอนฟิลด์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยหลังจบแมตช์ดังกล่าว มีการจัดงานเพื่อเป็นการให้เกียรติอำลาคล็อปป์สำหรับในช่วงที่บอสกำลังพูดเพื่อแสดงความรู้สึกยุติ 9 ปีที่ในถิ่นแอนฟิลด์มีนักเตะหลายคนที่ยืนน้ำตาซึมอย่างเช่นเฟอร์จิล ฟานไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่ให้สัมภาษณ์ระหว่างการเลี้ยงอำลา อย่างไรก็ตามสตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ซึ่งก็ตกเป็นข่าวโต้เถียงกับคล็อปป์ขณะเตรียมเปลี่ยนตัวในเกมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังไม่ได้ปริปากกล่าวถึงคล็อปป์ผ่านสื่อมวลชนกระนั้นล่าสุดบังโมวัย 31 ปี ได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าพวกเขามีความรู้สึกที่ดีให้กันเสมอ ด้วยการโพสต์ภาพของตนเองกับคล็อปป์ขณะที่อยู่ในสนามซ้อมผ่านแพลตฟอร์ม Instagram พร้อมข้อความระบุสุดซึ้งเพื่อเป็นการสั่งลานายใหญ่เลือดดอย มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆ ได้แบ่งปัน trophy แชมป์และประสบการณ์ร่วมกับคุณตลอด 7 ปีที่ผ่านมา ผมขออวยพรให้คุณโชคดีที่สุดสำหรับอนาคต และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งซาร่าซึ่งย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 ระบุเอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ